สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะมาพูดถึงตำนานสโมสรฟุตบอลของประเทศอังกฤษ สโมสรกุหลาบไฟ Blackburn Rovers Blackburn นั้นก่อตั้งเมื่อปี 1875 ณ เมือง Blackburn ในแคว้นแลงคาเชียร์ ประเทศอังกฤษ โดยมีสนามเหย้าคือ Ewood Park และได้แชมป์ฟุตบอลลีกครั้งแรกในปี 1911 สมัยที่ 2 ในปี 1913 และในปี 1992 ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่น 1 เป็นพรีเมียร์ลีก จนถึงปัจจุบัน ในปีแรกทีมจบอันดับ 4 แต่ด้วยการทุ่มทุนอันมหาศาลของแจ็ควอลเกอร์ ประธานสโมสรผู้ทำธุรกิจเหล็กกล้า จึงลงทุนจ้างเคนนี่ดักลิช อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพร้อมให้เงินเคนนี่ดักลิชซื้อกองหน้าอย่างอลันเชียเลอร์ จับคู่กับคริสซัตตัน จนสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของสโมสรมาได้ในปี 1994 ถึง 1995 ในฤดูกาลถัดมาแบล็กเบิร์นจบด้วยอันดับ 7 และก็เสียนักเตะตัวหลักอย่างอลันเชียเลอร์ โทนี่เกล และเดวิดแบตตี้ ทำให้แบล็กเบิร์นพยายามซื้อนักเตะอย่างซีนาดีนซีดาน ซึ่งตอนนั้นโด่งดังกับยูเวนตุส แต่ก็ล้มเหลว ก่อนที่ทีมจะตกชั้นไปในเดอะแชมเปี้ยนชิพในปี 1998 และแจ็ควอลเกอร์ ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย 71 ปีในปีค.ศ. 2000 แต่ในปี 2001 ถึง 2002 แบล็กเบิร์นก็สามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง พร้อมสามารถคว้าแชมป์คาร์ลิงคัพหรือลีกคัพมาครองได้สำเร็จ กุหลาบไฟแบล็กเบิร์นนั้นอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งปี 2011-2012 แบล็กเบิร์นต้องร่วงตกชั้นไปอยู่ลีกแชมเปี้ยนชิพด้วยอันดับ 19 ของตาราง และมีคะแนนในมือเพียง 31 คะแนนเท่านั้น ในฤดูกาล 2016-2017 Blackburn Rovers ต้องตกต่ำอีกครั้ง เมื่อเจ้ากุหลาบไฟต้องตกไปสู่ลีกวันหรือดิวิชั่น 3 ของประเทศอังกฤษ ด้วยการจบลำดับที่ 22 ของลีกแชมเปี้ยนชิพ แม้นัดสุดท้ายจะสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ถึง 3-1 และมีคะแนน 51 คะแนนเท่ากับเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest ทว่ามีลูกได้เสียน้อยกว่า 2 ลูก ทำให้ต้องตกไปสู่ลีกวัน นับว่าเป็นสโมสรแรกที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ต้องลงไปเล่นอยู่ในระดับลีกวัน โดยปัจจุบันนั้น Blackburn Rovers รั้งอันดับที่ 8 ในศึกลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ส่วนเกียรติประวัติได้แก่ ชนะเลิศดิวิชั่น 1 พรีเมียร์ลีก 3 สมัยได้แก่ปี 1911 ถึง 1912 1913 ถึง 1914 และแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกและครั้งเดียวในปี 1994 ถึง 1995 ฟุตบอลถ้วย FA คัพชนะเลิศ 6 สมัยปี 1884 1885 1886 1890 1891 และ 1928 FA Community Shield หรือชื่อเดิมคือ Charity Shield ชนะเลิศปี 1912 โดยแบล็กเบิร์นนั้นเป็นทีมที่มีผู้เล่นระดับตำนานมากมาย เช่น อลัน เชียเรอร์ คริส ซัตตัน แอนดี้ โคล ดไวท์ ยอร์ก และเดเมียน ดัฟ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงลุงช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ